ข้อหนึ่งค่ะสำลีหนึ่งกิโลกรัมกับแตงโมหนึ่งกิโลกรัม แตงโมหนักกว่าใช่หรือไม่ ต้มหนึ่งกองง <laughs> ขอให้ค่ะขอให้ค่ะ
แต๋ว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 
แต๋วห้า สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการแต๋วให้เช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มีเกมมาให้เพื่อนๆเล่นสนุกๆอีกตามเคยค่ะโดยกติกาของเรานะคะมีอยู่ว่าเราจะแบ่งเพื่อนๆออกเป็นสองทีมแบ่งเป็นสองทีมสมาชิกในทีมทีมละสองคนนะคะ กติกาขั้นแรกของเราเราจะมีเกมคำถามให้ทั้งหมดสามชุดคำถามโดยชุดที่หนึ่งและชุดที่สองเราจะให้สมาชิกในทีมส่งตัวแทนเข้ามาตอบคำถามนะคะส่งตัวแทนเข้ามาตอบคำถามวิธีการตอบคำถามของเรานะคะกรรมการจะอ่านคำถามจะลงท้ายด้วยคำว่าใช่หรือไม่ ถ้าเราคิดว่าใช่ให้ยกเครื่องหมายถูกนะคะแต่ถ้าเราคิดว่าไม่ใช่ให้เรายกเครื่องหมายผิดนะคะใครตอบถูกได้ไปหนึ่งคะแนนใครตอบผิดนะคะไม่ได้คะแนนค่ะชุดที่สามนะคะจะมีความพิเศษเพราะเราจะให้ทั้งสองคนสมาชิกในทีมทุกคนเข้ามาทำการตอบคำถามสามารถปรึกษากันได้และชุดความพิเศษของชุดที่สามอีกอย่างหนึ่งก็คือคะแนนของชุดที่สามจะเป็นคะแนนคูณสองค่ะถ้าทีมไหนนะคะทำคะแนนในชุดที่หนึ่งและชุดที่สองไม่ได้เราก็ต้องมารอลุ้นในชุดที่สามค่ะเพื่อนๆอยากดูกันแล้วหรือยังคะ ถ้าอยากดูแล้วไปชมกันเลยค่ะ ทีมที่หนึ่งยกมือค่ะ ทีมที่สองยกมือค่ะ คำถามชุดที่หนึ่งเริ่มเลยนะคะ ข้อหนึ่งวิตามินดีพบในน้ำมันตับปลาใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้ไปศูนย์คะแนนค่ะ คำตอบคือใช่ ข้อที่สองวิตามินซีช่วยในการเผาผลาญอาหารเพื่อให้ได้พลังงานใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้ศูนย์คะแนนค่ะ
เย้
คำตอบคือไม่ใช่ วิตามินที่ช่วยในการเผาผลาญอาหารคือวิตามิน บี ห้า ข้อสามนะคะ โรคและกระปิดและกระเปิดเกิดจากการขาดวิตามินดีใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้ศูนย์คะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะ คำตอบคือ ไม่ใช่นะคะเกิดจากการขาดวิตามินซีค่ะ ข้อสี่ค่ะการขาดวิตามิน บี สิบสอง จะทำให้มีอาการซีดชนิดเม็ดเลือดแดงโตใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้ศูนย์คะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะ คำตอบคือใช่นะคะสำหรับชุดคำถามชุดที่หนึ่งนะคะทีมที่หนึ่งได้ไปสามคะแนนค่ะ
เย้
ทีมที่สองได้ไปสามคะแนนเช่นกันค่ะ เราจะไปต่อกันที่ชุดคำถามชุดที่สองค่ะ
ไปกันเลย
ทีมที่หนึ่งยกมือค่ะ ทีมที่สองยกมือค่ะ เริ่มชุดคำถามชุดที่สองนะคะ ข้อหนึ่งวิตามินแบ่งออกเป็นสองประเภทคือวิตามินละลายในน้ำและวิตามินละลายในไขมันใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะคำตอบคือใช่ ข้อสองวิตามินดีช่วยลดอาการอักเสบและจุดด่างดำที่เกิดจากสิวได้ใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะคำตอบคือไม่ใช่นะคะเป็นของวิตามิน เอ ค่ะ ข้อสามวิตามิน เค พบในผักใบเขียวมะเขือเทศไข่แดงตับและเนื้อหมูใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้ศูนย์คะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะคำตอบคือใช่นะคะ ข้อสี่วิตามิน บี สอง ช่วยป้องกันโรคเหน็บชาสามารถพบได้ในเนื้อหมูและเมล็ดทานตะวันใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะ คำตอบคือไม่ใช่วิตามิน บี สอง ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอกสามารถพบได้ในธัญพืชโยเกิร์ตค่ะ ข้อห้าข้อสุดท้ายนะคะ วิตามิน บี หก จะเกี่ยวกับผิวหนังถ้าขาดจะเป็นผิวหนังอักเสบใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้ศูนย์คะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะคำตอบคือไม่ใช่วิตามิน บี หก จะเกี่ยวกับระบบของเส้นประสาทหากขาดวิตามิน บี หก จะเกิดภาวะซีดหรือโลหิตจางได้ สรุปคะแนนนะคะทีมที่หนึ่งทำไปได้สามคะแนนค่ะทีมที่สองทำไปได้ห้าคะแนนเต็มค่ะ ไปพบกันต่อในคำถามชุดที่สามค่ะ ขณะนี้นะคะทีมที่หนึ่งมีคะแนนรวมทั้งสิ้นหกคะแนนค่ะ ทีมที่สองมีคะแนนรวมทั้งสิ้นแปดคะแนนค่ะ ในคำถามชุดที่สามนะคะจะมีทั้งสิ้นห้าข้อ ข้อละสองคะแนนก็คือจะเป็นคะแนนคูณสองจากข้อเมื่อกี้นะคะใครทำคะแนนได้สมมติว่าทีมที่สองทำคะแนนได้ห้าก็คูณเข้าไปสองคะแนนก็จะเป็นสิบคะแนนใช่ไหมคะอ่ะต่อไปจะเริ่มคำถามชุดที่สามเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ สำลีหนึ่งกิโลกรัมกับแตงโมหนึ่งกิโลกรัม แตงโมหนักกว่าใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งถูกค่ะได้ ทีมที่หนึ่งถูกนะคะทีมที่สองถูกค่ะได้ไปคนละหนึ่งคะแนนก่อนนะคะ คำตอบคือไม่ใช่นะคะเพราะน้ำหนักเท่ากันค่ะ ข้อสองส้มหนึ่งกองงก <laughs> ขอให้ค่ะขอให้ค่ะ ข้อสองส้มหนึ่งกองเงาะหนึ่งกองลำไยหนึ่งกองเอากองรวมกันได้สามกองใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะคำตอบคือไม่ใช่นะคะเพราะรวมกันได้แค่เกาะหนึ่งกองค่ะ ข้อสามค่ะถ้าเราวิ่งอยู่ลำดับที่สามและวิ่งแซงลำดับที่สองขึ้นไปเราจะอยู่ลำดับที่หนึ่งใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะ คำตอบคือไม่ใช่นะคะเราวิ่งแซงลำดับที่สองไปเราจะต้องอยู่ลำดับที่สองค่ะ ข้อที่สี่คนในประเทศญี่ปุ่นนิยมกินปลาดิบใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะคำตอบคือใช่ค่ะ ข้อห้าข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าบางเดือนมีสามสิบเอ็ดวันบางเดือนมีสามสิบวันเดือนที่มีวันที่ยี่สิบแปดมีเพียงเดือนเดียวใช่หรือไม่ ทีมที่หนึ่ง ได้หนึ่งคะแนนค่ะทีมที่สองได้หนึ่งคะแนนค่ะ คำตอบไม่ใช่เพราะทุกเดือนมีวันที่ยี่สิบแปด กลุ่มนี้ คะแนนห้าคะแนนคูณสอง สิบคะแนนห้าคะแนนคูณสอง รวมเป็นสิบแปดคะแนนรวมเป็นสิบหกคะแนนเราก็ได้ผู้แพ้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกันเลยค่ะ สำหรับบทลงโทษของเราในวันนี้นะคะก็คือยำมะม่วงแบบเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากๆเลยนะคะแบบดูจากสีได้เลยค่ะ เชิญผู้แพ้ค่ะผู้แพ้น้ำลายสอ ผู้แพ้ก็เชิญค่ะ
โจโจ้ก็ยังสู้ไม่ได้นะคะ
ระวังเขามาถึงนี้ก็จริง เป็นยังไงบ้างคะ
โจโจ เอาอีกไหมคะ
อีกสักคำไหมคะ
เอาอีกเอาอีกสักคำเอาอีกสักคำ
อ่ามา
กินได้เลยไหมคะเนี่ย
ก็กินได้เลยค่ะกินได้เลย
ยังยังยังไม่ไป
ยังยังไม่ทานอีกมันหิวจริง ทุกท่านค่ะทุกท่านรู้ไหมคะว่า วิตามินในโลกของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะโดยวิตามินนะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งคือประเภทที่ละลายในน้ำนะคะทุกคนค่ะประเภทที่ละลายในน้ำนะคะก็จะได้แก่วิตามิน B วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี รวมและวิตามิน ซี ค่ะประเภทที่สองนะคะเป็นประเภทที่ละลายในไขมันค่ะประเภทที่ละลายในไขมันนะคะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K ค่ะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะให้เพื่อนๆรับประทานอาหารที่มีวิตามินเยอะๆนะคะเพื่อเสริมสร้างวิตามินให้ร่างกายของเรานะคะร่างกายของเราจะได้แข็งแรงค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง GeneralScience KSU ของเราด้วยนะคะ อี พี นี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เป็นยังไงคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อี พี หน้าแต๋วห้าจะพาทุกคนไปพบกับอะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ